ฟังเสียงเขียด เขียดอะไรนะ อันนี้อีก ฟากหนึ่ง หลังจากที่ข้ามมาอีกฟากหนึ่ง เดินดูครับ เดินดูดอกบัว เขาเอิ้นบัวอย่างวะ บัวแดง บัวนี่เขาเอา ไปแกง บัวนี่เอาไปแกง จับแกง ไปแจ่วน้ำพริก ตำปลาทูเนาะ เอาปลาทูเค็มไปทอดแล้วเอามาตำ ใส่เกลือใส่พริกใส่เกลือเยอะๆอร่อย คือ ก็เวลาพูดเนี่ย ก็ดูสิว่ามันแฝงคำตลกอยู่ จับดูให้ดีมีใครที่จะเอาเกลือ ไปตำและใส่เกลือเยอะๆไม่มีหรอก ดูร่มเย็นดีนะ เหมาะมาก บรรยากาศมีเสียงลมพัดคล้ายเราอยู่ในที่สงบ แห่งใดแห่งหนึ่ง ที่เราคิดถึงเหมือนลักษณะเหมือนวัด อาวาสที่มีต้นไม้และมีลม โชยพัด มาตลอด ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย การปลีกตัวออกจากสังคมหรือออกจากบ้านเรือน ที่ดูวุ่นวาย ลองทำดูนะ สักชั่วโมง2 ชั่วโมง หรือ3 ชั่วโมง ผ่อนคลายไปกับบรรยากาศหรือ บรรยากาศท้องทุ่งก็ดี บรรยากาศแบบเสียงลมพัดใบไม้ ช่วยให้ชีวิตเราผ่อนคลายลงมาก ไม่ให้ตึงเครียดกับชีวิตมาก มานั่งมองดูดอกบัว นั่งสบายๆไม่ต้องคิดมากทำใจให้สบายผ่อนคลายลงทุกเรื่อง ไม่ต้องคิดมาก แม้จะดูเหงาดูบ้าง แม้จะดูเหงาอยู่บ้างแต่รู้สึกผ่อนคลาย เหงานิดๆไม่ได้เหงามากมาย แต่สบายมาก นั่นน้ำลายเยิ้มอยู่ที่ไหนนะ ดูสิ มีทั้งต้นไม้ มีน้ำ น้ำก็คือให้ความเย็น ลม ก็ให้ความเย็น มีความชื้น ผสมผสานอย่างพอเหมาะพอดี ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย แต่นี่ก็ไม่ได้ ว่าอยู่ห่างไกลจากชุมชนสักเท่าไหร่ แต่นี่ก็ท้องนาทั้งนั้น แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่ามัน วุ่นวายเนาะ หาที่พักไม่ค่อยเจอมานั่งเล่นเดินเล่นตามร่มไม้ดูบรรยากาศตามท้องทุ่ง นี่ก็ดี การให้ความสุขกับหัวใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญ เราจะ ถือมากทีเดียว เรื่องของหัวใจก่อน ไม่นำสิ่งสกปรก หรือไม่นำสิ่งเลวร้ายใดๆหรือสิ่งที่เป็นพิษ เข้าไปสู่หัวใจหรือร่างกาย นี้ส่งผลต่อสภาพจิตใจอย่างมากทีเดียว ใครรู้ทันก็ดีใครไม่รู้ทันก็แล้วแต่ แล้วแต่วิธีของใครที่จะนำมันออก ถ้ารู้ตัวก็จงรีบเอา ไม่ใช่สิ่งดีก็เรียกว่ามันเป็นพิษเป็นภัย ไม่ควรให้มีสิ่งใดเคลือบแฝงในหัวใจหรือในร่างกายในส่วนใดส่วนหนึ่งก็ดี ซึ่งเรียกว่า มันเป็นอันตรายต่อหัวใจ ทุกทั่วตัวตนทุกคน หลังจากที่เราปฏิบัติเราเห็น เราพยายามชำระออก เมื่อใดก็ดีที่หัวใจของเรา มีสิ่งแปลกปลอมเข้าเคลือบแฝงหรือ สิ่งมีพิษหรือของไม่สะอาดหรือสกปรก เข้าสู่ร่างกายหรือเข้าสู่หัวใจเราแล้วหรือฝังอยู่ ในลำตัวเรานี่แหละบริเวณใดบริเวณหนึ่งแถวๆลำตัวเราส่งผลต่อหัวใจทั้งสิ้นทันที ทำให้อาการของหัวใจนั้น ก็จะจิตนี้ก็จะแสดงหัวใจเนี่ยก็แสดงอาการออกมา รู้ทันนะ ถ้ารู้ไม่ทันก็แก้ไม่เป็นนะ นี่คือการแก้จิตนะไม่ใช่ของง่ายและไม่ใช่ของล้อเล่นนะ อาจจะถึงขั้นวิกลจริตหรือวิปลาส ก็เป็นได้หากรู้ไม่ทัน หากแต่เท่ารู้เท่าทันแล้ว ต้องรีบแก้ไข เพราะว่าหัวใจต้องการความช่วยเหลือ นี่คือเรื่องหัวใจของคนเป็นหลักสำคัญ หัวใจ เป็นหลักสำคัญยังไง ก็เพราะหัวใจนั้น เป็นที่ที่แสดงออกถึงความฉลาด ความมีปัญญา รูปร่างหน้าตาดี ผิวพรรณดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาจากหัวใจทั้งสิ้น ความรู้ความสามารถทั้งหลาย ถูกบรรจุไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภพชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นี่ เชื้อร้ายต่างๆ ก็ถูกฝังลงอยู่ที่นี่ ส่งผลเป็นอันมากทีเดียว อันนี้คือเรื่องของหัวใจ หาก ท่านได้รับฟังแล้ว หรือใครได้รับฟังจงนำไปพินิจพิจารณา นี่ไม่ใช่เรื่องมาพูดตลก แต่เป็นเรื่องจริง เดือดเนื้อร้อนใจ เคยทุกข์กังวลถึงขั้นนอนกินไม่ได้นอนไม่หลับ หาวิธีรักษาอยู่นาน จนถึงเข้าขั้นว่ารักษาได้แล้ว ผลทั้งหลายเกิดจาก การนำเอาของสกปรกเข้าไป เปรียบประหนึ่งว่า ภัยร้ายออกทางปาก ภัยใหญ่ก็เข้าทางปากเช่นเดียวกัน นั่นแหละ สิ่งสกปรกเหล่านี้ที่เราดื่มหรือเรากินเข้าไป หรือสัมผัสหรือว่า ไปสัมผัสมาจากไหนก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้ตกค้างอยู่ในหัวใจเราทั้งสิ้น และส่งผลต่อสภาพหัวใจของใคร หัวใจทุกดวง ที่ไปสัมผัสสัมพันธ์เข้า จึงต้องมีวิธีที่จะ ชำระออก เราจะเรียกว่าปฏิบัติธรรมแล้วเชยก็ดี แต่เราว่าไม่มีทางที่คำว่าเชยนี้ เป็นไปไม่ได้ เมื่อหาที่รักษาแล้วรักษาไม่ได้ รักษาทางวิทยาศาสตร์ก็รักษาไม่ได้ จงอย่าลืม พุทธศาสตร์ นี่เข้าใจเรื่องหัวใจเป็นอย่างดี โรคภัยเหล่านี้วิทยาศาสตร์ยังช่วยเราไม่ได้ มันคือศาสตร์หนึ่งเช่นเดียวกัน แต่พุทธศาสตร์นี่เข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี มีวิธีแก้ไขได้อย่างดี เกี่ยวกับเรื่องหัวใจ แม้แต่โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ฉะนั้นจึงยากมากทีเดียวที่วิทยาศาสตร์จะมาเข้าใจพุทธศาสตร์ แต่ถ้าดี ถ้าวิทยาศาสตร์ เรียนรู้กับพุทธศาสตร์ควบคู่กันไป จะเป็นเรื่องที่ดีมากทีเดียว จะเข้าใจกันและกันอย่างดี หมายความว่าเป็นมิตรต่อกัน เข้าใจอย่างดี จึงจะรักษาถูก เอ๊ะ คนนี้ มีอาการคลุ้มคลั่ง คงต้องล็อกไว้ก่อน พอผ่านไปสัก 3-4 วัน มันหายแล้ว ไม่ใช่หายนะ แต่มันยังค้างอยู่ที่หัวใจอยู่ ต้องหาวิธีทำยังไง ต้องจับไปเข้าวัด เอาน้ำมนต์ให้ดื่ม พาปฏิบัติธรรม มาเรียนรู้เรื่องหัวใจ ซึ่งไม่เคยเรียนรู้มาก่อน นึกว่าการดื่มเหล้าแล้วนอนหลับ นั้นจะทำให้สิ่งเหล่านี้หายไป แต่ตื่นขึ้นมา ก็เป็นเช่นเดิม นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ชำระตัวมันออก เราไม่เรียกกันว่ากิเลสนะ มันเชย เราเรียกมันว่าสิ่งที่ทำให้หัวใจเรา เป็นบ้าหรือวิกลจริตนั่นเอง อันนี้ จะมาเถียงเราไม่ได้ เพราะเราไม่ให้เถียง เพราะเราอยู่คนเดียวไม่มีใครเถียง แต่เขาบอกว่าจริง 1,000,000% สำหรับมนุษย์ทุกคนทุกผู้ทุกนาม สัตว์ทุกตัวทุกทั่วตัวคน ไม่เว้น หัวใจแลเป็นหลักสำคัญ ฟังนะครับ I love you love you so much I miss you คุณหนู ขอบคุณครับ